สวัสดีค่ะ Mommy and Milly Craft ในวันนี้หม่อมจะมาโชว์ My New Sewing Room นะคะ หรือว่าห้องเย็บผ้าของหม่อมนั่นเอง เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้เห็น short นะคะ หรือว่าคลิปวิดีโอสั้นที่หม่อมเคยแชร์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยโชว์นะคะ บริเวณโดยรอบแบบว่าพาทัวร์ชมโดยรอบกันเลย คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ก็เลยตั้งใจว่าอยากจะโชว์เพื่อนๆนะคะ ห้องเย็บผ้าห้องเล็กๆของหม่อม เผื่อว่าใครที่กำลังมองดูไอเดียว่าอยากจะมีห้องเย็บผ้าเป็นของตัวเองเนี่ย ควรที่จะจัดห้องแบบไหนยังไง หม่อมเองเนี่ยก็รีเสิร์ชหาข้อมูลอยู่พอสมควรเหมือนกันเลยนะคะว่าอยากจะมีห้องเย็บผ้าของตัวเองแบบไหน ตกแต่งแบบไหน โต๊ะเย็บผ้าเป็นแบบไหน ใช้เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่ย้ายบ้านจากบ้านหลังเก่า ไม่มีห้องให้ได้เย็บผ้านะคะ ก็คือหม่อมก็เอาจักรเนี่ยเย็บบนโต๊ะกินข้าวเลยค่ะทุกคน แต่ว่าบ้านที่หม่อมย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ก็มีห้องเล็กๆห้องนึงที่สามารถที่พอจะจัดสรรเป็นห้องเย็บผ้าได้ ซึ่งห้องที่หม่อมอยู่เนี่ยก็ขนาดไม่ใหญ่มากเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าความกว้างของห้องเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร ความยาวน่าจะอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรกว่า สาม เมตร ไม่เกินนี้เลยค่ะ เรียกว่าเป็นห้องเล็กๆจริงๆนะคะ เปิดประตูเข้ามาก็เป็นห้องเล็กๆประมาณนี้ ซึ่งหม่อมก็ใช้เป็นทั้งห้องเย็บผ้าแล้วก็เป็นห้องแต่งตัวนะคะ เป็นห้องเดียวกันเลย เพราะว่าหม่อมจะต้องตื่นไปทำงานแต่เช้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกที่ใช้แต่งตัวตอนเช้า เริ่มต้นก่อนเลยนะคะ หม่อมจะพามาดูของตกแต่งค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเริ่ม <laughs> อันไหนก่อนหลังนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอันนี้ I'm on a roll ก็คือนี่เลย กำลังเย็บผ้าอยู่ She believed she could sew she did ก็คือเธอเชื่อมั่นว่าเธอสามารถที่จะเย็บผ้าได้และเธอก็ทำได้นั่นเอง แล้วก็อันสุดท้าย อันนี้แบบแฝงไปด้วยมุกตลกค่ะทุกคน เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ You can't buy happiness but you can buy fabric and that pretty clothes หมายความว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อความสุขได้ แต่เราสามารถซื้อผ้าได้ ซึ่งซื้อผ้าเนี่ย อืม ก็ใกล้เคียงกับความสุข ใครนะที่ชอบเอฟผ้ามาเยอะนะคะ ตรงกับคำคมอันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเย็บผ้าค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าใบล่าสุดที่หม่อมทำคลิปไว้ในช่อง Mommy and Milly Craft นะคะ ใครอยากจะดูวิธีทำก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปชมได้ตามคลิปด้านล่างนี้เลยค่ะ หลอดด้าย เข็ม เข็มต่างๆ เข็มหมุดชนิดต่างๆ ก็เป็นอุปกรณ์ แล้วก็มีเป็นโคมไฟนะคะ โคมสามารถที่จะปรับหมุนได้ ปรับขึ้นลงได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเปิดก็จะเป็นแบบสัมผัสนะคะ เปิดปิด ปรับระดับให้สว่างแล้วก็มืดได้ จะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะคะ จะเป็นเก้าอี้เย็บผ้าที่หม่อมใช้เย็บผ้านะคะ สามารถที่จะปรับระดับขึ้นแล้วก็ปรับระดับลงได้ เวลาเย็บก็จะแบบหมุนสวิง ปรับขึ้นก็ปรับขึ้นเห็นไหมคะ แล้วก็เวลานั่งก็สามารถปรับลงได้ นึกถึงว่าเวลาแบบเย็บผ้าใช่ไหม เราก็อยากที่จะแบบเอนหลังอะไรอย่างนี้ได้ไงทุกคน ทีนี้อีกอย่างหนึ่งในส่วนของโต๊ะเย็บผ้าเนี่ย หม่อมก็สามารถที่จะพับเก็บได้ อย่างที่บอกไปก็คือว่าห้องนี้เป็นห้องเล็กๆ แล้วก็เป็นห้องที่แบบว่าถ้ามีแขกมาก็อยากจะให้ห้องนี้เนี่ยเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะพับเก็บได้กระดานดำเผื่อว่าอยากจะมีเขียนโน้ตหรืออะไรก็สามารถที่จะเขียนได้ โต๊ะนี้ก็พับเก็บได้ค่ะ พับเก็บแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็พับไปเลย ตรงนี้ก็ใช้เก็บของต่างๆ ก็จะเป็นพวกแพทเทิร์นแอบรกๆหน่อยเพราะว่า <laughs> ยังไม่เวลาเก็บนะคะ แล้วก็มีเป็นกล่องอุปกรณ์เย็บผ้าต่างๆเนี่ยค่ะ พอเก็บแล้วห้องก็จะมีพื้นที่มากขึ้นหน่อยนึงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่ง decoration อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่หาซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต Sewing Mend the Soul แล้วก็มีนาฬิกาค่ะทุกคน เป็นนาฬิกาจากเย็บผ้าอันนี้ก็เก๋นะคะ เป็นนาฬิกาที่ทำจากแผ่น ซี ดี Record แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งป้ายที่หามาได้นะคะ แล้วก็ชอบชอบสีเนาะ Welcome to my sewing room ก็คือ sewing room เนี่ยก็เปรียบเลยได้นะคะ ก็คือเป็น woman cave หรือว่าเป็นถ้ำของเรานั่นเอง <laughs> Woman cave also known as the sewing room คิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดเหมือนกันใช่ไหมคะ เย็บผ้าปุ๊บเนี่ยปิดถ้ำเลยนะ ใครอย่ามายุ่งได้ นี่ก็แขวนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็หลักๆก็มีที่เป็นคัตเตอร์กรรไกรตัดผ้ากรรไกรซิกแซกที่กลับผ้า มีเป็นด้ายต่างๆที่วัดตัวคลิป ติด ด้ายขาวดำนี่ใช้เยอะหน่อย และอันนี้ก็เป็นของขวัญที่ได้มาเป็นของขวัญวันเกิดค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ของขวัญวันเกิดสิ เป็นของขวัญคริสต์มาสนะ ได้มาเอามาตกแต่งเป็นเหมือนกับว่า ใส่รูปต่างๆ ก็เป็นผลงานของปีที่แล้วเล็กๆน้อยๆที่ทำไว้นะคะ ยังไงก็ฝากเข้าไปชม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ชื่นชอบฝากกด subscribe ติดตามด้วยค่ะ และอันนี้ก็เป็นโต๊ะที่ใช้สำหรับรีดผ้าแล้วก็ตัดผ้านะคะ เห็นเป็นโต๊ะเล็กๆอย่างนี้ทุกคน มันสามารถที่จะขยายใหญ่ได้ หมอมีอยู่ทั้งหมดสองตัวนะคะ มีตัวนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นสแปร์เผื่อไว้ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นความผิดพลาดจากทางบริษัท คือเขาส่งโต๊ะมาไม่ได้มาตรฐานเรื่องของเรื่องแหละ เขาก็เลยส่งมาให้สองตัวนะคะ เป็นตัวแก้ไข ด้านล่างโต๊ะก็เป็นอุปกรณ์เย็บผ้าต่างๆ ใส่ไว้ในกล่อง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะทุกคน หม่อมยังมีอุปกรณ์เก็บไว้อีกห้องหนึ่งด้วย แล้วก็จะมีเป็นพวกแบบ ที่รองรีด แล้วก็ขาตั้งกล้องต่างๆ ทำคลิปวิดีโอ แล้วก็มี อันนี้เตารีดเล็กเวลาที่เย็บหมวกหรือว่าเย็บแขนเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ที่รองอันนี้ แล้วก็ ใต้โต๊ะมันมีช่องให้เราเก็บเป็นพวกแบบหนังสือ แพทเทิร์นต่างๆ ผมก็เก็บไว้ใต้โต๊ะนี้ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ก็พับเสร็จแล้วก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูไฟค่ะ ไฟด้านบนนี้เนี่ยเวลาที่เราเย็บผ้าตอนกลางคืน มันก็จะสว่างขึ้นหน่อย มันสามารถที่จะ ปรับทิศทางได้ตามที่ใจต้องการนะคะ มันจะสามารถปรับได้สี่ทิศทางด้วยกัน แล้วก็ถังขยะค่ะ เพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าจะไม่สำคัญนะคะ ถังขยะนี่ก็สำคัญเลย หม่อมก็หาที่มันเป็นแบบ mix and match สีเดียวกับห้อง sewing room ก็เลือกแบบที่มันปิดฝาได้ เพราะว่าเวลาที่เราไม่ได้ใช้แล้ว มันก็จะดูเหมือนกับว่าไม่รก เอาพวกเศษผ้าพวกเศษด้ายต่างๆเนาะมันปิดได้ แล้วทีนี้เนี่ย เวลาที่เราเย็บผ้าใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องมา หมั่นเปิดปิดเปิดปิด แล้วก็เปิดค้างไว้เศษด้ายเศษผ้าอะไรก็ยัดใส่เข้าถังได้เลยนะคะ เปิดเปิดปิดตรงนี้ ปิดใช่ไหม เปิด แล้วก็ที่กลาง แล้วมันจะมีตัวล็อกตรงเนี้ย นะคะ มันก็เพิ่มความกว้างของโต๊ะได้ ในโต๊ะเย็บผ้าของเราก็ ขนาดกว้างมากขึ้น จะมีที่รีดนะคะ เป็นแบบที่รีดมาตรฐาน อันนี้ เอาเก็บไว้ ข้างหลังตรงนี้หลังกระจก แต่ว่าอันนี้เวลาที่แบบ ถ่าย เวลาตัดผ้าหรือว่ารีดผ้าบนโต๊ะเวลาถ่ายใน YouTube เนี่ย ก็จะมีที่รองรีดขนาดเล็กๆอันนี้ไว้หนึ่งอัน เลื่อนไปมาได้นะคะ ก็จะเก็บอุปกรณ์เย็บผ้าเหมือนกันค่ะ เป็นพวกกรรไกร นู่นนี่นั่นที่สามารถที่จะหยิบจับได้ง่ายๆนะคะ กระดุม นะคะ ก็เป็น อีกหนึ่งอุปกรณ์เย็บผ้าภายในห้องด้วย เตารีด อันใหม่ล่าสุดของฟิลิป เพิ่งจะซื้อมาก็เป็นเตารีดไอน้ำใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงหม่อมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมทีหลังกันนะคะ แต่ว่าเวลาที่ที่รีดผ้ากาวเนี่ยหม่อมก็ไม่อยากที่จะใช้เตารีดแพงๆหม่อมก็เลยซื้อเตารีดอันเล็กเนี่ยมาสำหรับรีดผ้ากาวด้วยนะคะ เดี๋ยวหม่อมจะมารีวิวเตารีดทั้งสองรุ่นผ่านช่องนี้เลย Mommy and Milly Craft ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามไว้นะคะ ช่วงนี้ก็ ยุ่งๆค่ะ ยุ่งๆหลายๆอย่าง ใครที่ติดตาม Mommy and Milly Life in ยู เค ก็จะเห็นนะคะว่าหม่อมเนี่ยยุ่งหลายอย่างจริงๆเลย โดยเฉพาะเรื่องของการเรียนหลายแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงซีซั่นวันเกิด พอมีวันเกิดเนี่ยหม่อมก็จะคิดโปรเจกต์ทำนู่นทำนี่ทำกระเป๋าอย่างเงี้ยให้เพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวหม่อมก็จะมาโชว์ sewing tutorial ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็เป็น ห้องเย็บผ้าของหม่อมค่ะคร่าวๆประมาณนี้แหละ เผื่อว่ามันจะเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆคนไหน
ก็ไม่มีอะไรมาก
ตอนนี้กำลังคิดอยากที่จะจัดห้องเย็บผ้าของตัวเองอยู่ หม่อมก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อย อันนี้ก็ถือว่า ภูมิใจในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ทุ่มเงินไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าเราก็ค่อยๆสะสม ก็คือบัตรเจ็ตตรงนั้นก็คือเงินที่ได้จากการทำงานนี่แหละ มา ทำห้องเย็บผ้า ซึ่งเรียกว่าเป็นงานอดิเรกที่ทำแล้วก็มีความสุขนะคะ ลืมนะคะกระเป๋าใบนี้มี tutorial ใน Mommy and Milly Craft อันใหม่ล่าสุด เพื่อนๆก็อย่าลืมคลิก แล้วก็ชมวิธีทำได้นะคะ เผื่อใครที่สนใจกำลังมองหาของขวัญให้กับคนพิเศษกันอยู่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะมี sewing room ในฝันของตัวเองเร็วๆนี้ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นไอเดียสำหรับการจัดห้องเย็บผ้าของเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ